มือไปด้วยเหรอ
โอเคโอเค
เดี๋ยวดูเด็กดูเนี่ย
โอเค เดี๋ยวผมก็มาจากร้านนั่นไปตลาดนะ
ฮะ ได้ได้ครับ อ่ามีความรู้สึกไงครับที่ได้มาเที่ยวครับผมเนี่ยนะครับมีความรู้สึกไงบ้างครับ ได้มาเที่ยวที่นี่มีความรู้สึกไงบ้างครับสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
อ่ามาหาใครครับมาหาใครที่นี่ครับเออ
มาหาพี่นุ่นค่ะ
อ่าพี่นุ่นไหนครับพี่นุ่นพี่นุ่นจริงไหมครับที่ได้ข่าวว่ายาดาจะมาหาจริงไหมครับ
จริงแล้วยายดาวเคยบอกว่ายายดาวคิดถึงพี่นนท์มาก
โอ้
ไม่เค
อันนี้เดี๋ยวเขาต้องสัมภาษณ์นนท์นะครับไอ้นนท์ครับจริงไหมครับ
ย นอนจริง
ที่มีสาวๆคิดถึงกันจริงเรื่องจริงครับเนี่ย
นอนจริง
มีความรู้สึกไงบ้างครับ
จริงเลย
ไม่รู้เลยครับเขินครับแล้วเรารู้สึกไงครับน้ำฝน
อันนี้
ฮะ
อันนี้เด็กชายชัชวานเคยมีข่าวนุ้งหนิงกับเออหญิงยาดาด้วยนะคะ มีนักข่าวแอบเห็น
ชัชวาน ชัชวานไหน
เฮ้ย
ชัชวานที่คนถ่าย งงอยู่
อะไรวะจิตรกร
ก็นี่คนถ่ายอยู่เนี่ย
จิตรกรชอบใคร
นี่ครับตอนนี้
แต่จิตรกรชอบใคร
นี่หัวเขาจะเถิก เดี๋ยวเที่ยวมึงไม่มึงไม่อ่านเขาบ้างเลย
ไหนน้องบอกได้
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงกว่ากันดิ
จะได้เหรอ
เฮ้ยเออไปกัน
เข้ากันเลย